สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ สวัสดีครั
บัพี่ๆทุกคน
บผม
พี่ๆทั้งสี่คนหลังจากห่างหายไปนานวันนี้ได้มาเจอแฟนๆอีกครั้งหนึงรู้สึกไงบ้างคะแต่ละคน
ดีใจและตื่นเต้นมากเพราะจริงๆแล้ว getsunova ไม่เคยจัดงาน fan meeting คอนเสิร์ตแบบนี้ เรียกได้ว่ามาก่อนเลยก็ได้ เพราะปกติก็จะมีคอนเสิร์ต
อืม
เรื่อยๆอยู่แล้วที่เราจะเจอแฟนแฟนคลับอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยเอาจับแฟนคลับมารวมตัวกันแบบนี้ เป็นคอนเสิร์ตที่แบบ
อืม
Exclusive แล้วก็กันเองมากๆครับผม
วันนี้จะเป็นในรูปแบบไหนบ้างคะ
ก็ชื่อคอนเสิร์ตชื่อว่า Acoustic Nova ครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตในรูปแบบอะคูสติกหน่อยก็จะเป็นแบบ ลดความเป็นวงลงมานิดนึง
อ่า
มีความแบบสบายๆชิลๆอย่างที่เราเห็นกันก็คือ อันนี้คือชุดนอนนะครับ
อืม
<laughs> อันนี้คือชุดนอนคือมันเป็นแบบเหมือนมานั่งเล่นคอนเสิร์ตให้ทุกคนฟังในห้องนั่งเล่น
<laughs> อ่า
อ่า
อะไรอย่างนี้ครับผม
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะแบบทำไมเราถึงคิดว่ามันจะต้องเป็นสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าผมว่าจริงๆอ่ะรู้สึกว่าส่วนใหญ่ที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะเป็นแบบ feel แบบอะไรอะ festival เวทีใหญ่ๆแล้วมันก็จะแบบมีความแบบว่าจริงจังลุยๆใช่ไหมแล้วรอบเนี้ยพอรู้สึกว่าเป็น fan meet เราอยากได้ความอบอุ่นโจทย์มันคือแบบว่าความใกล้ชิดความอบอุ่นเจอกันแล้วแบบเป็นกันเอง
อืม
เราก็เลยอยากจะเนรมิตเนี่ย hall วันนี้ขึ้นมาให้กลายเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นที่บ้านของเราเราก็จะเห็น
อืม
prop ว่าแบบมันมีโซฟา มีความเป็นโคมไฟมีความแบบ homey อยู่ที่บ้าน บวกกันไปถึงชุดของพวกเราด้วยเราก็บอกว่าอ่ะทำตัวยังไงดีให้แต่งตัวยังอยากรอกันอยู่
ยังรออยู่
เออ
แต่มีความแบบ อยู่บ้านนิดนึงก็อาจแต่งตัวเหมือนจะเพิ่งกลับมาจากออฟฟิศแล้วก็เนี่ยครับผมใส่ robe ใส่ bathrobe กันก็เลยเป็นธีมซึ่งวันเนี้ยทาง
นิดหนึ่ง <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ครับ
แฟนๆของพวกเราที่มาแล้วก็แขกที่มาทุกคนนะก็จะได้เหมือนรับ
อ่า
slipper
อืม
เพื่อจะเดินเข้ามาในบ้านของเราด้วยแล้วก็จะแบบ
อืม
ได้เหมือนแบบอะไรอะ คลายความตึงเครียดหรือความเขินอะไรบางอย่างให้รู้สึกว่าเออเนี่ยครับขอต้อนรับทุกคนสู่บ้านของเรา
อ่า ครับ
อย่างครั้งนี้มาครั้งแรกนะมีความพร้อมแค่ไหนนะครับตอนนี้พอกำลังใกล้จะโชว์แล้วเหมือนกัน
ก็พร้อมพร้อมครับก็แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นคอนเสิร์ตที่แบบเราก็ไม่อยากจะซีแบบหมายถึงว่าไม่อยากจะแบบมากดดันว่ามันจะต้องเป๊ะขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นมีความเป็นกันเองมากกว่ามันจะมีช่วงที่
อ่า
เราจะชวนแฟนคลับมันมีช่วงที่เรียกว่าคาราโอเกะด้วยซึ่งเราจะชวนแฟนๆเนี่ยมาร้องคาราโอเกะกับพวกเราเพลงของพวกเราด้วยก็มีคาราโอเกะขึ้นให้ร้องจริงๆด้วยมันแบบมีความเป็นกันเองแล้วก็คนดูก็จะแบบนั่ง bean bag บางคนอยากนั่งก็ได้อยากยืนก็ได้อะไรเงี้ยคือมัน
อืม
สบายๆใช่เราก็เลยแบบ จัดแบบสบายๆเหมือนกันครับผมแต่ก็แน่นอนเราก็มีซ้อมกัน
แสดงว่า
มาเยอะเหมือนกันครับ
แสดงว่าทุกฉากทุก prop อะไรใดๆโชว์อย่างนี้คือพวกพี่ก็คือคิดกันเองหมดเลย
ใช่
ก็
ก็
ใช่ครับใช่ครับคิดกันเองครับคิดกันเองไม่ต้องกอครับไม่ต้องคิดกันเองครับก็เราก็คิดเนรมิตกันมาแล้วก็ให้มีทางทีมงานคอยช่วยแน่นอนเราก็ไม่ได้มาตอกเสาตอกอะไรกันเองครับ
อ่าใช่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  อ่า
อ่า
ผมก็มีคนช่วยมาแต่ว่าด้วยไอเดียเป็นไอเดียของพวกเราเนี่ยแหละแล้วก็อยากให้มันออกมาแบบว่า
อ่า
อบอุ่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยแหละครับ
อืม อืม
วันนี้
หลายคนคาดหวังจะได้ฟังเพลงฮิตกันในวันนี้คือจะมีหลากหลายเพลงฮิตให้ได้ฟังแน่นอนใช่ไหมครับ
ทุกคนต้องคาดหวังว่าจะไม่ได้ฟังเพลงฮิตครับเพราะปกติเพลงฮิตเนี่ยจะไปเล่นตามงานคอนเสิร์ตต่างๆแต่วันนี้น่า
อ่า
อืม
จะคาดหวังเพลงที่เรียกว่ากึ่งกึ่ง side B มั้งแต่ว่าเอาจริง
อืม
side B บางเพลงของเราก็เป็น side B เป็นเพลง 50ล้านวิวไปแล้วนะส่วนใหญ่อะก็
เป็นเอ อ่าอ่าอ่า
เพลงที่เราไม่ค่อยได้สามารถเอาไปเล่นแล้วตามคอนเสิร์ตใหญ่ๆข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าวันนี้พอมันเป็นแฟนคลับคนที่มาจะต้องร้องเพลงพวกเราได้แทบทุกเพลงนั่นแหละเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนคิดว่าทุกคนก็น่าจะอยากฟังอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็เปลี่ยนรูปแบบดนตรีเปลี่ยนอะไรไปหมดเลยทุกเพลงจากที่เป็นเพลง beat หนักๆเนี้ยคือมันก็จะเป็นเพลงที่ฟังสบายขึ้นอะไรขึ้นหมด
ใช่ครับผมเพลงของเราก็เอามา
ใช่
rearrange ใหม่ให้มันแบบมีความใหม่มากขึ้นแล้วก็มีความแบบว่าสบายเหมือนแบบนั่งเล่นอยู่ที่บ้านอยู่ในห้องซ้อม
อืม
อืม
ของเราขึ้นมาจริงๆแล้วก็
อืม
จะมีนักดนตรีพิเศษมาช่วยเสริมด้วยแล้วก็จะแบบเป็นครั้งแรกที่
อืม
Getsunova จะมีแบบว่ามือเปียโนมีมือแซกโซโฟนมีแบบว่าน้องๆคอรัสมาช่วยทำให้แบบว่าเพลงของเรามีความแบบละมุน mellow มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
บรรยากาศงาน ของเราวันนี้บ้าง
ก็เห็นความ สบายๆความแบบเป็นกันเอง ระหว่างวงกับแฟนๆซึ่งจริงๆแล้ววงเนี่ยเป็นวงของเราเป็นวงที่แบบค่อนข้างแบบ friendly กับคนดูอยู่แล้วไม่ว่าเราจะไปโชว์ที่ไหนก็ตามวันเนี้ย จะ friendly มากเป็นพิเศษ
อืม
แบบอาจจะมีแบบไปนั่งร้องกับเขา เลยหรือว่าแบบคือแบบไปแบบลงไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย relax แล้วก็ enjoy แบบ ไม่ต้องมานั่งแบบยืนเครียดยืนเกรงคืออยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ครั้งนี้ก็คือเหมือนเป็นการที่ได้ใกล้ชิดแฟนๆได้ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดได้รู้จักตัวตน
ใช่ที่ใกล้ใกล้ชิดที่สุด
เรามากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากบอกอะไรแฟนๆที่แบบลงทะเบียนเข้ามากับที่ walk in เข้ามาในวันนี้
อ่ะพี่โน้ตก่อน
ก็อยากจะบอกแฟนๆแล้วกันว่าหลายๆคนมักจะ ขอคอนเสิร์ตใหญ่พวกเรา Getsunova มาตลอดเลยตั้งแต่เนี่ยหลังเปิดโควิดมาก็จะมีคนแบบอยากเจอกันอยากแบบว่าให้แบบจัดคอนเสิร์ตอย่างเต็มที่ผมก็รู้สึกว่าด้วยหลายๆอย่างเราอาจจะยังไม่ได้พร้อมอันนี้ก็คือเหมือนเป็นคอนเสิร์ตที่จะขอบคุณแฟนๆเนี่ยแหละที่แบบว่าเฮ้ยยังคิดถึงกันตลอดยังตามมาเจอยังตามมาหากันในทุกๆโอกาสเงี้ยก็อันนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตขอบคุณไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วกันแล้วเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเราทำคอนเสิร์ตแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าอันนี้ก็คือนี่แหละครับผมเป็นการขอบคุณแฟนคลับของพวกเราครับ
โอเคนะคะ
โอเค
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเป็นเรื่องจ้า
insert นิดนึง
ฝากเพลงใหม่ด้วยครับ
เพลง
<laughs>
เพลงอะไร
มีเพลงใหม่เหรอ
เพลงอะไร
มีเพลงใหม่เพลงใหม่
อ่ามีเพลงใหม่อ่ะสักนิดนึงอ่ะฟังเพลงใหม่
ก็ ไหนๆก็ไหนๆก็เดี๋ยวพวกเรา
อ่ะ
Getsunova ก็จะมีผลงานใหม่ด้วยนะครับผม
แบบ
เป็นเพลงที่ไปประกอบละครกับทางช่อง7เขาประกาศแล้วบอกได้แล้ว
อืมอ่าอ่าอ่า
ใช่ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากทางพี่ติ๊กเจ
อ่า
อืม
ษฎาเนี่ยนะครับเขาก็เป็นผู้จัดละครแล้ว
อ๋อ
อ่าใช่ใช่
ด้วย ได้
อืม
ชวนพวกเราไปแต่งเพลงที่เพราะมากๆเลยให้กับทางละครเขานะครับก็เดี๋ยว
ครับ
รอติดตามฟังกันได้เร็วๆนี้จะออกแล้วครับภายในเดือนกันยาเนี่ยแหละ
อันนี้คือแต่งเองหรือว่าเพลงนี้
ครับ
แต่งเองครับแต่งเอง
มันเป็นมูดอารมณ์ประมาณไหน
เป็น มูดอารมณ์เกี่ยวกับความไม่มั่นใจครับอันนี้ใช่ผมไม่รู้ว่าเขาให้พูดได้มากแค่ไหนแต่ว่า
อ่า
ชื่อเพลงความไม่มั่นใจผมเลยพูดอันนี้ผมมั่นใจว่าผมพูดได้
อ่า
อ่า
<laughs> แต่ว่าพล็อตเรื่อง สนุกมากๆเลยคือได้อ่านพล็อตเรื่องแล้วแบบเป็นละครที่รู้สึกว่าโหน่าติดตามแล้วก็โอ้โหนักแสดงแต่ละคนนี่แบบ
อ่า
ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยเลย ถ้าไม่อยากฟังเพลงก็ไปดูละครกันด้วยครับ <laughs> ดีมากดีมากจริงๆนะคือน่าตื่นเต้นมากๆพวกเราเองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ดูละครได้ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ถอยรูปละนะ มือถือนะคะ หนึ่งสองขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง ทางนี้ค่ะ
ทางนี้ตามดูตามพี่ๆฮะทุกคนครับ รับแขกครับรับแขกรับแขกเข้าบ้าน รูปไหนหน้าบานก็ช่วยคัดกันด้วยนะครับ <laughs>
การละครั้งหนึ่งที่รักเราเบิกบานยังฝังอยู่กับฉันตลอดกาลแม้ทุกอย่างจะเหลือเพียงความทรงจำจะเก็บเอาไว้เป็นอย่างดี มา ว่าเหตุผลที่ฉันไม่มีเหตุผลก็เพราะว่ารักเธอ ได้โปรดเธอเข้าใจ อยากขอร้องให้เธอฟังฉันฟังเสียงที่ก้องข้างใน เพื่อเธอจะเข้าใจ ทุกสิ่งฉันทำไปเพราะรักเธอ รู้ใช่ไหมว่าเขิน อยู่เนี่ย อาจจะรู้สึกไม่ดี ไปแล้วใช่ไหมที่บอกกัน ความฝันที่เราวาดไว้ครั้งในวันเก่า ว่าสองเราจะเดินเคียงคู่กันไปตลอดกาล สุดท้ายวันนี้คงเหลือเพียงความว่างเปล่าทุกคนช่วยกันหน่อยมา ทำทุกทาง ยอมทำทุกวิธีที่จะเปลี่ยนใจเธอให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เมื่อยิ่งทำเธอนั้นยิ่งไกลออกไปขอดูมือหน่อยทุกคนพังหมดแล้วใช่ไหมรักที่เคยมีความหมายพังหมดแล้วใช่ไหมรักที่สัญญาที่เก็บไว้ต่อจากนี้หรือเวลา ของฉันที่หมดหวังต้องทำใจ อยู่ตรงนี้คนเดียวกับรักที่พังไป อยู่ตรงนี้คนเดียวกับรักที่พังลำพัง ฉันรู้ดี ทำไมท้องฟ้ายามเช้ากลับดู มืดมนกว่าทุกวัน ที่เลย ผ่านฉันเข้าใจ ทำไมแสงจันทร์คืนนี้เหน็บหนาวกว่าที่ฉันเคยรู้สึก ไม่ได้ขอดูมือสูงๆหน่อย one two ไปเพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหนเพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้ แต่อยากจะถามเธอหน่อย ถามใจ เธอหน่อย จะลืมผู้ชายคนนี้แล้วหรือไร อ้อมกอดที่คุณเคยอยู่ เสียงหัวใจที่เคยได้ยินรอยจูบที่เคยฝากไว้ในใจเธอ ไม่ มีแต่วันที่อ่อนไหวผ่านเลยไปมันไม่เคยจะกลับมา บรรยากาศเป็นชักช้าที่ยังคงแน่นหนามีแต่ฝนมีแต่ฟ้าที่เข้าใจ ทั้งที่รู้ตัวว่าควรยอมตัดใจ ทั้งที่รู้ตัวว่าเธอนั้นแสนไกล แต่ใจ ยังอยากให้เธอรักทุกคนมาพร้อมกันหน่อย รู้ดีไม่ได้สักอย่าง รู้ดีว่าเรามัน แต่ฉันอยากขอโอกาสโปรดเธออย่าจากไปเพราะคนไม่ดีสักอย่างอยากขอสัญญาเธอทุกทางให้เธอรู้คนคนนี้ว่ามันไม่ โอกาสโปรดเธออย่าจากไปเพราะคนไม่ดีสักอย่างอยากขอสัญญาเธอเธอจะรู้คนคนนี้ว่ามันไม่
อย่าเพิ่งตัดสินกันไปก่อนขอแค่ได้คุยแค่ได้บอกชอบกันไม่ชอบเราค่อยว่ากันใหม่
ฉันแค่คนที่เธออาจมองไม่เห็นฉันแค่คนที่เธออาจรู้ไม่เห็น รู้ดีไม่ดีสักอย่าง รู้ดีว่าเรามัน แต่ฉันอยากขอโอกาสโปรดเธออย่าจากไปเพราะคนไม่ดีสัก อยากขอสัญญาเธอ ให้เธอรู้คนคนนี้ว่ามันไม่ รู้ดีไม่ดีสักอย่างรู้ดีว่าเรามันต่างแต่ฉันอยากขอโอกาสโปรดเธออย่าจากไป อยากขอสัญญาเธอทุกทางให้เธอรู้คนคนนี้ว่ามันไม่
ผมอยากจะขอเรียนเชิญนะครับใครที่อยู่ขอบข้างๆนะครับเดินเข้ามาข้างหน้าอีกแล้วนะครับเดินเข้ามาข้างหน้าอีกนะครับคนข้างหน้าตรงนี้นะเตรียมตัวนะผมอยากจะเห็นทุกๆคนนะกระโดดสูงๆไปด้วยกันจริงๆกระโดดให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ วันนี้เตรียมตัวกระโดดได้ไหมทุกคน ขอสูงที่สุดขอสูงที่สุดขอสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะผมมั่นใจเพลงนี้ทุกคนต้องร้องได้แน่นอนโดยเฉพาะท่อนแรกโดยเฉพาะท่อนแรกใหญ่ทุกคนร้องท่อนแรกดังๆและกระโดดสูงๆไปด้วยกัน เตรียมตัวกระโดดเตรียมตัวกระโดดและร้องดังๆ ท่อนแรกร้องงี้ครับ ร้องดังๆร้องดังๆ ดังขึ้นอีก โอเค ทุกคนเตรียมตัวให้ดีนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะนับ 1 2 3 พอ 3ทุกคนกระโดดสูงแบบสูงโคตรสูงที่สุดไปเลยนะครับ เตรียมตัวมา one two บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เมื่อเธอก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แต่ก็เหมือนกัน ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอรู้ ความจริงข้างในว่าฉันรักเธอมากเพียงใด แต่สุดท้ายผ่านมานานแสนนานเท่าไรยังคงรอ ยังลองทุกวิธีทุกทางอยากให้เธอเห็น ฉันในสายตาเป็นเพียงลม ไม่มีตัวตน ทำให้รู้ว่าทำอะไร ทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายมากเพราะคนไม่จำเป็น ถึงแม้ว่าภายในใจจะ รักเธอแค่ไหนเพราะคนไม่จำเป็น ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ ยอมจากไป เป็นคนที่ไร้ค่า เพราะเป็นความ คนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็น ก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการยอมจากไป เพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็นเพราะมันตาเป็นคนที่ไร้ค่าทุกคนมาก
ใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย พยายามจะทำวิธีต่างๆ พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่าง เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดระวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม แต่ทำไม อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร ทุกๆคนอีก บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่เคยยอมแพ้ฉันเพียงแค่อ่อนล้าก็เท่านั้น ในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน จะดีไม่น้อยแต่เธอบอกให้ฉันได้รับรู้ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนเอาไว้มา แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป